ที่กำลังตำอยู่เนี่ยนะครับ คือเนื้อปลากรายนะครับ วันนี้เราจะมาทำทอดมันปลากรายกินนะครับ คนที่กำลังตำอยู่เนี่ยคือพี่สาวผมเองนะครับ นี่ครับ คนนี้นะครับ คนนี้พ่อครับผม คนนี้แม่ สำหรับเมนูวันนี้ผมไม่เคยทำนะครับ จะปล่อยให้พี่สาวทำนะครับ แต่นางก็บอกว่านางจะไม่ใส่กะทิ จะไม่ใส่ ใบมะกรูด จะไม่ใส่แป้ง เพราะนางต้องการกินเนื้อปลาล้วนๆนะครับ เนื้อปลากรายล้วนๆ นางก็จะใส่ไข่เข้าไป2ฟองนะครับ แล้วก็ตำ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  นางก็จะตำไปเรื่อยๆนะครับ หน้าที่ผมวันนี้ก็คือดูและรอชิมนะครับ และก็รอคอมเมนต์นะครับ นางเติมน้ำปลาลงไปนิดหนึ่งนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตาเด็กสมบูรณ์นะครับ ตามด้วยแป้งนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ อันนี้ครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นางก็จะใส่พริกแกงเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะนางเป็นคนชอบเผ็ด ตามด้วยถั่วฝักสั้นนะครับ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวครับ เพราะเรามาหั่นแล้วนะครับ ต่อไปนางก็จะโขกโขกโขก คือไม่ให้ไอ้ ถั่วมันแตกนะครับ แค่ให้ ถั่วกับเนื้อปลาผสมกันเฉยๆนะครับ ตามด้วยโหระพานะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ชิมแล้วครับผม นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับผม สวยไหมครับ น่ากินสีสันสวยงามนะครับ เอา นางทำไมเอา พลาสติกมาซีลอย่างนี้ โอ้ นางบอกว่าทำไว้กินพรุ่งนี้เช้า โอ้ อดเลย อดเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาชิมนะครับผม นางกำลังจะทอดนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนางไปนะครับ เริ่มทอดแล้วครับ อ้าว เมื่อวานกินขี้มือแม่ คันน้ำยานางวันนี้มากินขี้มือ พี่สาวนะครับ ทอดมันปลา นี่ขี้มือล้วนๆครับผม ก็สีสันสวยงามนะครับ แต่บังเอิญกล้องเราไม่ค่อยมีคุณภาพสูงเท่าไหร่นะครับ เราใช้กล้องโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้ารักแท้ก็ให้กดติดตาม ถ้าอยากหล่ออยากสวยอยากงามก็กดกระดิ่งเตือนให้นะครับ